เดือด อุ้ม ลักขณาฟาดแคปชั่นแซ่บ หลังอดีตสามีโพสต์ง้อขอคืนดี หลังจากที่บอลกฤษณะโพสต์ง้อขอคืนดีอุ้มลักขณา เผยจะซ่อมแซมบ้านรอวันกลับมาอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะนานแค่ไหน ล่าสุดฝั่งอุ้มลักขณาโพสต์รูปสุดแซ่บแต่สะดุดตรงแคปชั่น จากกรณีที่บอลกฤษณะอดีตสามีอุ้มลักขณาโพสต์ง้ออดีตภรรยาหลังหย่าร้างกันได้พักหนึ่ง และอุ้มได้เก็บข้าวของออกมาพร้อมพาลูกสาวอย่างน้องดิสนีย์กลับมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน ล่าสุดอุ้มลักขณาเคลื่อนไหวหลังอดีตสามีโพสต์ง้อแคปชั่นอ่านแล้วซูดปาก ฝั่งทางด้านบอลกฤษณะอดีตสามีของอุ้มได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story โดยโพสต์ภาพถ่ายกับลูกสาวทั้งสอง น้องการ์ตูนและน้องดิสนีย์ พร้อมเขียนข้อความว่า ป๊าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จ รอวันที่หม่าม้ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงจะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหน ป๊าจะพยายามครับ หลังจากนั้นฝั่งของอุ้มลักขณาได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นว่า บ้านใหม่ only no renovate งานนี้คอมเมนต์สนั่นกระทั่งนาฟ ฉัตรธนันท์ หลานสาวของแพทณปภา ยังได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เน้นการกระทำไม่ใช่คำพูด และมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก เช่น เดินหน้าจ้ะแม่ อย่าหันหลัง กับ เดินหน้าแบบสวยๆ รวยๆ บ้านที่ดี คือบ้านที่สร้างเอง และบ้านที่มีแต่คนที่ทำให้บ้านน่าอยู่และมีความสุข พี่อุ้มกับดิส คือความสุขของกันและกัน แค่นั้นพอ เชิดเชิดเลิศเลิศค่ะพี่อุ้ม บ้านหลังใหม่รอน้องอยู่ข้างหน้าค่ะ บ้านเก่าคือ เป็นต้น